สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนนิยมมิตรวิทยาคารค่ะ
ชื่อเด็กหญิงวริวรรณชมชื่นจิตอยู่ชั้นม.1/1 ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงวรรณการชมชื่นจิตค่ะ อยู่ชั้นม.2/3 ค่ะ
ผมชื่อเด็กชายธนัทศรีวัฒนาครับ อยู่ชั้นม.3/1 ครับ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยเมื่อวานน่ะไปดูกิ้งก่ามา มันเปลี่ยนสีไปเปลี่ยนสีมา สวยจังเลยอะ
แล้วรู้ไหมว่าน้ำก็เปลี่ยนสีได้นะ
เป็นไปไม่ได้น้ำอะไรเปลี่ยนสีได้
จริงเดี๋ยวทำให้ดู
จริงพี่ทำให้ดู
ไหนไหน
ก่อนจะทำทดลองใส่แว่นกันก่อนนะ
เห็นใสๆนี่ไหม นี่เรียกว่าน้ำตาลกลูโคสนะ อันนี้สีอะไรหรอ
สีม่วง
อันนี้เขาเรียกว่าสารละลายด่างทับทิมนะ ส่วนอันนี้เรียกว่าโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ อันนี้พี่เตรียมให้แล้วเป็นด่างทับทิมผสมกับน้ำ 250 มิลลิลิตร ก็จะเป็นสีม่วงอ่อนแบบนี้ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มการทดลองกันเลย เริ่มจากเทโพแทสเซียมลงไปก่อน แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลกลูโคสนะ แล้วมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้สีอะไรหรอ
สีม่วง
เอ้า ดูใหม่อีกทีสิ
สีเหลือง
ดูใหม่อีกทีสิ
สีเขียว
ดูใหม่ เมื่อกี้ไม่ใช่นะ
อ๋อ สีเหลืองนี่เอง
แล้วรู้ไหมว่าทำไมถึงเปลี่ยนสี
เอ๊ะ ทำไมล่ะ
เพราะว่าด่างทับทิมในสภาวะของด่างจะถูกรีดิวทำให้จากสีม่วงกลายเป็นสีเขียว และสีเขียวกลายเป็นสีเหลืองนั่นเองครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง